สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีแฟนช่องนะครับ มื้อนี้หมอรวยมีแนวทางดีๆของแม่เพียรมาฝากนะครับ พอดีแม่เพียรเล่าความฝันสู่ฟังแล้วนะครับ เพิ่นว่าเป็นฝันแต่ต่องวดนะครับ ฝันแต่เลขออกใหม่ๆนะครับ เลขออกปั๊บเพิ่นก็ฝันเลยนะครับ ต้องขึ้นมานะครับ เพิ่นมาบอกให้ฟังว่า เป็นฝันประหลาดนะครับ ฝันว่าสามีกับน้องชายนะครับ ตายพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวลองไปรับชมความฝันของเพิ่นนะครับ เพิ่นเป็นคนที่อยากอายกล้องจักหน่อยเด้อแม่เพียรนะครับ เพิ่นบ่อยากออกสื่อนะครับ เพิ่นก็เล่าได้แต่เสียงเพิ่นมาสู่ฟังนะครับ ก็ลองไปติดตามรับฟังนะครับ ว่าแม่เพียรเพิ่นบอกว่าใดตัวใดนะครับ เดี๋ยวไปฟังกันครับ
กับ 5335 พ่อใหญ่ลอยเว้าอยู่
พ่อใหญ่ลอยฝันเลย
เออ
ฝันว่าเกี่ยวกับรถคันนี้
แม่น เพิ่นฝันว่าเกี่ยวกับรถคันของเอื้อยนี่แหละ มันบ่ไปไส มันวนเวียนอยู่ เพิ่นก็เลยบอกว่า ถ้าซื้อก็ซื้อเอาอัน
เดี๋ยวรถ
8
เคยกินข้าวกับลาบปลา
835 โอ้ เพิ่นเลี้ยงใหม่
แม่น เพิ่นเลี้ยงใหม่
เพิ่นมัก 835
แม่น เพิ่นมัก 835 เพิ่นเลยว่าซื้อ 835 นี่เด้อ
ครับ
อย่าเพิ่นได้ซื้อให้เรา
เออ เออ
ทะเบียนรถคันนี้ล่ะ คันที่ขายกับข้าวนี่ล่ะ
วันนี้แม่เพียรก็ฝันว่า
โอ้ย เลขออกแล้วจังฝัน
เลขออกจังฝัน ฝันว่าพ่อใหญ่ชัยตาย
เป็นหยังเลย มันออกตัวเก่าได้
กับมันน้องตาย เกิด พ.ศ. 14 เลขออก
คนตายเกิด พ.ศ. 14 อายุ 53 ปี
แม่เพียรนี่เลขออกแล้วมาฝันว่าน้าชัยกับน้าทองเรียนตาย เกิด พ.ศ. 14 คือกัน
อายุเท่ากัน
อายุก็ 53
เลขมันบ่ไปไกลเด้
เออ ก็ต้องมาจมเนาะ โอ้ย เลขออกแล้วต้องมาฝันเลย 14 ว่าเด้
แต่ว่ายังมาฝัน
แต่ว่าก็บ่แน่เด้
เลขหลังเลขออกไหม
อาจจะออกเลขเก่าก็ได้งวดนี้นะครับ เพราะว่า
หามเอ้ย
ไปนี่จากเด้อ
เออ ไปเลย ขอบคุณหลายครับ เพราะว่าสังเกตหลายคนได้ฝันเห็นเลข ฝันเป็นคล้ายๆเก่าๆไหม มีไงหลุยกับฝันเห็นได้อุ้มน้อยๆเก่าไหม คือเพิ่นก็เลยว่า ผมก็เลยลงเพิ่นว่ามี 14 กันเด้ เอ้า มันฝันลักษณะเดียวแบบเก่าเลยนะ ที่เราฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อยไปใส่สาดคือเก่านะ แต่ว่าไปอยู่เฮือนแม่ดวง ยายหลุยนะ ก็เลยว่ามันบ่แม่นเลขเก่าบ่ว่าซั่นดอก ก็ได้ลงให้หลุยเพิ่นเด้ เพิ่นเอ่ยมาฝันว่าเห็นยายชัยกับนายทองเรียนตาย เกิด พ.ศ. เดียวกัน พ.ศ. 14 อายุ 53 ก็บ่แน่เด้อนะ สิเป็นเลขเก่าก็ได้คือกัน สมมุติอาจสิเป็นอายุเพิ่นเนาะ อาจจะเป็นอายุก็ได้นะครับ วานกำลังได้เทื่อเฮ็ดวานน่ะ อันนี้หนีก่อน
หนีก่อน มีไอ้เมาแดด
เมาแดด ไปก็บ่ได้ อยู่หาว่านปุ๋ยอยู่นี่
โทรหาว่านบอกอัน หมู่นี่ไปฮับ ไปใส่ว่านบ่รับโทรศัพท์
ผู้ใดค่อย
เออ
เออ เขาไปภูเดียว เขาไปภูคนวัน ไปนคร อันสกลนครไปนวด
หาว่านั่นแล้วก็เลยทักไปหาบักติว
เออ
เพื่อบอกบักแบงมาฮับแน่บักติว มันย่างไปฮับ
เด้ ฮะ ผู้ใด บักแบงอ่ะ
เพราะว่าเขาบ่ให้เอารถไป ว่ามันไปเก็บ เออ ไปเก็บเห็ดซอยพะนะวะ
บอกว่าไปฮับว่าเด้ ไปฮับก็ไปฮับอีหยังไปว่าเด้
อันนั้น
โอ้ยเนาะ
ติวทักบอกว่ากันแบ่งอันให้แน่ บอกมันมาฮับแน่อยู่ศาลาว่าติ โดนข้าวหนึ่งเห็นแต่ย่างไป เห็นแต่ไงว่า เอ้า มึงก็บ่เอารถมา
ฮับก็ฮับย่างเอาติ โอ้ย ว่าจะได้ขี่รถนำแนวแม่นตัวนี้ แล้วได้ย่างนำกันตัวนี้
ย่างนำกัน ย่างมาเคิ่งทาง อันก็เลยเห็นรถไทยคุ้มเหนือ ก็เลยมานำเขาเจ้า มันก็ย่างมา
ครับ
มันย่างมาฮอดก่อน ก็อยากมาเด้อ
พอดีได้ขี่รถไทบ้านเฮาอีกเด้อ
เออ
เลยขี่รถกลับอยู่ใครอยู่นะครับ เอาเด้อพี่น้อง วันนี้ก็อย่าลืมนะครับ แนวทางความฝันของแม่เพียร เพิ่นฝันสามีกับน้องชายตาย เพิ่นว่าเลขออกแล้ว จังได๋มาหาฝันว่าซั่น อายุทั้งสองคนกับอายุ พ.ศ. เกิดคือ 2514 นะครับ อายุก็ 53 ปี เพิ่นว่าเลขออกแล้วมาหาฝันว่าซั่นนะครับ ก็เป็นไปได้นะครับ ว่าอิหยังก็เกิดขึ้นได้ บ่น่า ก็อาจจะเป็นเลขเก่าก็ได้นะครับ 14 หรืออาจจะเป็นอายุเขาเจ้าก็ได้นะครับ 53 ปี ก็ลองเบิ่งเด้อนะครับ สำหรับงวดนี้แนวทางของแม่เพียร ขอให้โชคให้หมานเฮงๆ ปังๆ กันครับ สวัสดีครับ จบไปแล้วนะครับ ที่แม่เพียรเล่าความฝันมานะครับ ก็สรุปว่างวดนี้แม่เพียรนะครับ เพิ่นฝันว่าสามีกับน้องชายเสียชีวิตนะครับ แต่ว่า พ.ศ. เกิดทั้งสองคนนี่ พ.ศ. เดียวกันนะ คือ 2514 นะครับ อายุเพิ่นนี่ 53 ปีนะครับ หมอรวยก็ตัดให้ทุกตัวเลยนะครับ คือ 2514 แล้วก็ 53 นะครับ เด้อ เป็นความฝันของแม่เพียรในงวดนี้นะครับ ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง สำหรับผู้มักแนวทางของแม่เพียรนะครับ เป็นคนฝันแม่น วันนี้เพิ่นฝันต่องวดแล้วก็ลองเบิ่งนะครับเด้อนะครับ หามีโชคกันนะครับ สำหรับผู้ติดตามแนวทางแม่เพียรมาแต่ใดก็จะฮู้ว่าเพิ่นเป็นคนฝันแม่นนะครับ ก็วันนี้ก็ลองเบิ่งนะครับ แนวทางเพิ่นก็หลายบ่หลายตัวนะครับ ให้มีซื้อคือเลข 14 14 นี่เป็นเลขเก่านะครับ ก็ผู้มักเลขเก่าก็ลองซื้อได้นะครับ 1441 ให้ผู้บ่มักก็คือเล่น 53 ตัวเดียวเน้นๆ ไปเลยนะครับ มีตัวเดียวเน้นๆ นะครับ 53 แต่ว่าหมอรวยก็ตัดให้ซื้อนะครับ เพราะว่าตัดทุกตัวเพื่อเป็นการกันพลาดนะครับ หาพี่น้องมัก 25 นำ หรือพ่อแม่พี่น้องมัก 53 41 นะครับ ซื้อเลขก็กลับนำเด้อนะครับ ซื้อเลขบ่กลับตับแตกเลยเพิ่นว่านะครับ อันนี้เพิ่นก็ว่า โอ้ย เสียดายนะครับ ความฝันเพิ่นมาฝันว่าสามีกับน้องชายเสียนะ พ.ศ. เกิดก็ 14 แม่นฝันก่อนจักมื้อหนึ่งเนี่ย โอ้ย เพิ่นว่ารวยนะครับเนาะ ก็เสียดายคือกันครับ หมอรวยก็ได้นะครับ เพิ่นว่าจั่งซั้นก็เลยเอามาลงสู่พี่สู่น้องฟังนะครับ เพราะว่าแม่เพียรลาวก็เป็นคนฝันแม่นอยู่แต่ใดนะครับ ก็ลองพิสูจน์เบิ่งนะครับ ลองเอาไปพิจารณาไตร่ตรองเบิ่งนะครับ ถ้ามักก็จั่งซื้อนะครับ บ่มักก็ผ่านเด้อครับ สำหรับแนวทางของแม่เพียร คนฝันแม่นนะครับ หมอรวยก็มาลงสู่พี่สู่น้องฟัง แล้วเพิ่นก็ว่าแม่หวีก็มาเว้าอยู่นำกันนะครับ ว่าสามีก็ฝันเกี่ยวว่าขี่รถคัน มีแต่ขี่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็เลยมาตรงกันกับแม่เพียรก็เลยโสกันนั่นแหละนะครับ ก็หมอรวยจะได้แนวทางมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ เอา ขอโทษด้วยนะครับเด้อ มีเสียงแทรกมาจักหน่อยนะครับ ก็ห้ามเพิ่นบ่ได้นะครับเนาะ หมอรวยก็ถ่ายทำอยู่ฮ่มไม้บ้านหมอรวยนี่แหละนะครับ ก็หม่องนี้มันเย็นนะครับ เอามาลงสู่พี่สู่น้องเบิ่งนะครับ บางทีก็สิได้ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าบางคนเพิ่นก็อยากอายเนาะ บางคนเพิ่นก็บ่อยากออกกล้องนะครับ เฮามีได้ปานใดก็มาแบ่งปันแบบนั้นนะครับ ให้บ่มาบางทีมันก็ออกก็เสียดายนะครับ บ่มาแบ่งปัน เอานะครับ สรุปว่าแม่เพียรนะครับ วันนี้ฝันว่าน้องชายกับสามีตายนะครับ เสียชีวิตนี่ละ อายุเพิ่นก็ พ.ศ. เกิด 2514 นะครับ อายุก็ 53 ปี หมอรวยก็เน้นให้ 53 กับ 41 นะครับเด้อ ก็ลองซื้อเบิ่งนะครับ หาโชคหาหมาน ให้เฮงๆ ปังๆ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ ให้แน่เด้อนะครับ หมอรวยก็นำแนวทางดีๆ มาฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับ ก็ลองพิจารณาเบิ่ง มักนำก็จั่งซื้อนะครับ บ่มักก็ผ่าน เอาเฮงๆ ปังๆ ร่ำๆ รวยๆ สุขสุขคน สวัสดีครับ ขอให้มีโชคมีชัยกันนะครับเด้อ สวัสดีครับ